รีวิวฟรี PARIN IPL LASER Multi Function Gen สาม เครื่องกำจัดขนหน้าใส สเปคของเขาจะเป็นอย่างไรกัน ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ เริ่มรีวิวกันเลย เลเซอร์ PARIN IPL Gen สาม เครื่องนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในกล่องสีขาวสวยงามอันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นกล่องที่แข็งแรงดูดีสวยงามมากๆเลยครับ พอเราเปิดกล่องออกมาก็จะพบกับพวกคู่มือต่างๆ และในกล่องก็จะมีแว่นตากันแดดที่เราต้องใส่ทุกครั้งเวลาเรายิงเลเซอร์ครับ และก็จะมีมีดโกนแถมมานะครับ เพื่อใช้ในการโกนขนต่างๆก่อนยิงเลเซอร์นั่นเองครับ มีถุงผ้าสีเหลืองที่มีโลโก้แบรนด์ PARIN มาด้วยครับ มีอะแดปเตอร์ของตัวเครื่อง และก็มีหัวยิงเลเซอร์สามหัวแถมมาด้วยครับ นั่นก็คือหัวเล็กกลางและใหญ่นั่นเองครับ ไอหัวยิงเลเซอร์ในขนาดต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรายิงเลเซอร์ได้ดีขึ้น ในจุดต่างๆของร่างกายเรานั่นเองครับ เรามาดูเครื่องยิงเลเซอร์แบรนด์ PARIN IPL Gen สาม เครื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะทำมาจากพลาสติกเกรดอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งก็มีความแข็งแรงกว่าพลาสติกทั่วๆไป ซึ่งสีของเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำทองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้มันก็จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะครับ ก็คือสีขาวทองกับดำทอง ซึ่งผมก็เป็นผู้ชายเนาะก็เลยเลือกที่จะซื้อเครื่องสีดำทองมานั่นเองครับ เรามาทำการแกะพลาสติกออกดีกว่าครับ พอเราแกะพลาสติกออกแล้วเนี่ย เครื่องก็จะดูดีไฮโซขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จำนวนช็อตที่ยิงได้นะครับ เขาเคลมว่าสามารถยิงจำนวนช็อตได้ถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อตนั่นเองครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเลเซอร์กำจัดขน IPL ที่กำจัดขนไปด้วย และบำรุงผิวให้หน้าใสไปด้วยครับ ด้านหลังก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศของเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย พัดลมระบายอากาศก็จะทำการระบายความร้อนของตัวเครื่องออกมาตรงนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เสียบอะแดปเตอร์เนาะ เวลาเราจะใช้ทุกครั้งก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์ทุกครั้งนะครับ หัวยิงเลเซอร์ที่ติดมากับตัวเครื่องก็คือจะเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการยิงเลเซอร์กันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกก็ให้เราต่ออะแดปเตอร์กับทางตัวเครื่องนะครับ และก็ทำการกดปุ่มตัวนี้ค้างครับ เครื่องก็จะทำการเปิดขึ้นมา เมื่อทำการเปิดเครื่องแล้ว หน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะทำการแสดงช็อตของตัวเครื่องนะครับ และสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งก่อนยิงเลเซอร์นั่นก็คือ การสวมแว่นกันแดดเพื่อให้แสงเลเซอร์ไม่เข้าตานะครับ และก็ทำการโกนขนในจุดที่เราจะทำการยิงเลเซอร์ครับ ก่อนที่เราจะทำการยิงก็ให้เราเลือกระดับความแรงของเลเซอร์ที่เราต้องการจะยิงนะครับ ก็ทำการกดที่ปุ่มนี้ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ และสิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือ พัดลมระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะครับ ผมก็จะทำการเลือกในระดับที่เบาๆก่อน เช่นระดับที่สองนะครับ ก็จะทำการยิงที่แขนของตัวเองเนาะ ผมก็จะเอาเครื่องมาวางแบบนี้แล้วกดปุ่มด้านบนทำการยิงเป็นช็อตๆเนาะ อยากยิงเมื่อไหร่ก็ทำการกดยิงได้เลยครับ แบบนี้ ถ้าหากว่าเราต้องการยิงแบบออโต้ก็ให้เราทำการกดปุ่มสองปุ่มนี้ค้างไว้แบบนี้ครับ จนสัญลักษณ์ออโต้มันขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ และเจ้าเครื่องยิงเลเซอร์เครื่องนี้เนี่ย มันก็จะเป็นระบบ Skin Touch Sensor นะครับ นั่นก็คือเครื่องจะทำการยิงก็ต่อเมื่อเครื่องนั้นสัมผัสกับผิวของเราเท่านั้นครับ หากเราไม่นำเครื่องไปชิดกับผิวของเราเนี่ย เครื่องมันก็จะไม่ยิงนะครับ แล้วก็ให้เราทำการวางเครื่องไปจุดที่เราต้องการจะยิงนะครับ เครื่องมันก็จะยิงให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ หากเราใช้เสร็จแล้วก็ทำการปิดเครื่องโดยการกดที่ปุ่มปิดเครื่องค้างตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการนับเวลาย้อนหลังแบบนี้นะครับ จนสัญลักษณ์คำว่า off ขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราทำการดึงปลั๊กออกได้ครับสำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะสั่งซื้อเครื่องยิงเลเซอร์ PARIN กำจัดขนหน้าใส IPL Gen สาม เครื่องนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ทางใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ